โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับผม นะหนึ่งสองสามครับนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู replay กันนะครับผมนะ ซึ่งก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับสำหรับตัวของ deck Punk นะครับที่เพิ่งเปิดไปนะ ก็อย่างแรกเลยนะครับผม ที่ผมจัดเนี่ยก็คือแบบแรกจะเป็นแบบ Punk กาชานะครับนะก็ สี่สิบ ใบนะครับ เกินมาหน่อยเพราะว่าเผอิญว่าใส่ตัวของ Virtual Steam นะครับผมนะ ซึ่งถือว่าเป็น interrupt เพิ่มเติมนะครับ ได้จากการทำ levirtue dragon นะครับ ซึ่งใบนี้ก็คือเคยมีเป็น ยู อาร์ นะครับ เมื่อประมาณ สองสาม แพ็คที่แล้วนะครับผมนะ ใครที่ไม่ได้เปิดเอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ถือว่าเป็นใบเสริมก็แล้วกันนะครับ ความสามารถของไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อ deck Punk นะครับ สอง อย่างนะ อย่างแรกก็คือเราสามารถที่จะใช้ skill Target สอง Xyz Monster นะครับผมนะ แล้วก็ Detach หนึ่ง Material นะ ก็คือจากตัวมันเองเนี่ยแล้วแล้วก็ไปใส่ให้อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ตัว Punk Jam Fever เนี่ยเราจะมีไส้แค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ จากการทับตัว Synchro นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่สามารถถอดได้ครับนะถ้าเกิดถอดปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มี effect negate นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ไอ้ตัว levirtue dragon นะครับนะ ถอดตัววัตถุดิบ Exceed นะครับ เอามาใส่ให้กับ Jam Fever เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น combo หนึ่งนะครับ แล้วทุกครั้งที่เรา special ตัวของ levirtue dragon มาเนี่ยครับ มันก็จะ search ตัวของ Virtual Steam โดยอัตโนมัตินะครับนะ ซึ่งมันสามารถทำอะไรได้ใช่ไหมก็ความสามารถก็คือเหมือนกับ Blackout ของ s o s o เลยนะครับนะ ก็คือ Target มอนของเรา หนึ่ง ตัว แล้วก็การ์ดฝั่งตรงข้าม สอง ใบนะครับนะทำลายทิ้งนะครับผม แล้วใบนี้ถ้าเกิดอยู่ในสุสานเนี่ยสามารถ move สุสานแล้วก็ทำให้ monster ของเราเนี่ยกลายเป็นธาตุน้ำได้ด้วยนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นธาตุน้ำอยู่แล้วนะครับนะก็จะไม่ถูกทำลายนะครับนะจากตัวของ Effect Card นะครับผม อ่ะก็แน่นอนแล้วครับนะว่ามันมีวิธีเรียกอยู่ครับ แต่ว่าจะทำยังไงให้ body พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในวันนี้นะฮะก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัวของคชานะผมนะแล้วก็ตัวของ Punk นะครับตามปกตินะครับนะก็แบบตัวของ Fiendsmith เนี่ยก็มีนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูก็คือเป็นแบบ หกสิบ นะครับผมนะซึ่งก็ได้จัดเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะแต่ว่ายังไม่ได้ทดลองเล่นนะครับผมก็ตอนนี้ลองมาเล่นแบบ สี่สิบ ใบก่อนกันละกันนะอ่าอันนี้คือส่วนของแบบ หกสิบ นะครับผมนะก็ตอนแรกยัดไปสอง Engine นะครับรู้สึกว่ามันยังไม่สาแก่ใจนะครับก็คือมีตัวของกอบบินนะครับผมนะ Punk แล้วก็คาชานะครับมันรู้สึกยังไม่พอนะครับนะบอร์ดมันยังไม่แข็งแรงดีนะครับผมนะก็เลยแบบว่าต้องอัด Fiendsmith เข้าไปด้วยนะครับผมนะมันถึงจะสาแก่ใจนะครับผมนะอ่าซึ่งถ้าถามว่ามันบอร์ดดีแค่ไหนก็ บอร์ดจะแน่นกว่าตัวของเวอร์ชันธรรมดานะครับนะประมาณแบบ สองสาม ตัวครับนะจะมีตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มอยู่ยืนอยู่ในสนามประมาณ สองสาม ตัวนะครับนะถ้าเกิดสมมติว่าดวงดีหน่อยก็จะมีบาลอนด้วยนะครับแต่บาลอนนี่จะไม่ค่อยการันตีนะเพราะว่า engine กาชาบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นก่อนนะครับถ้าขึ้นก่อนก็การันตีบาลอนแน่นอนนะครับถ้าไม่ก็แค่ไม่มีบาลอนนะครับนะแต่จะมีตัวของฟินสมิธนะครับผมนะแล้วก็มีตัวของอ่ากอบบินไบเกอร์กับบองก้ามี levirtue dragon นะครับแล้วก็มี Jam Fever แน่ๆครับนะอย่างต่ำก็สี่ใบนะครับผมนะอ่าประมาณนั้นเลย ส่วนในตัวของอ่า Disarray เนี่ยมันก็ต้องเลือกนะครับนะว่าจะไป route ของ Disarray ที่มีสวมใส่สองใบก็คือตัวของ Agnum Day กับ Sequence นะครับผมนะหรือว่าจะไป route ของ Apollousa อันนี้ก็แล้วแต่จะตัดสินใจนะครับนะอ่าแต่หลักๆแล้วก็คือก็เรียกได้ว่าจะมีสี่ตัวนี้แน่ๆนะครับผมนะอ่าซึ่งก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่มี ตัวของ ชาราคุไซนะครับผมนะที่จะรอแปลงร่างใน turn ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เรียกตัวของมังกร Amazing Dragon มาดีการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับผมเพราะว่าจะโดนเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบในการ Exceed สามดาวหมดเลยนะครับผมนะตามนั้นนะฮะซึ่งก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับนะอ่าแล้วก็ถ้าเป็นสายนี้ก็อาจจะแบบ hand trap ไม่ค่อยขึ้นนะครับเวลาที่เล่นคนสองก็อาจจะหน้าจีนได้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นแบบตัวเวอร์ชันสี่สิบให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็รวมถึงกับ combo กับ levirtue dragon ด้วยนะเพราะว่าบางคนไม่ได้เล่นตัว deck น้ำไงอาจจะไม่ได้ทำตัวนี้นะครับนะซึ่งผมก็เหมือนกันครับไม่ได้ทำ <laughs> เอ่อไม่ได้เล่น deck น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมา craft ทีหลังนะครับผมนะโอเคไปงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับนะไป replay ย้อนหลัง อ่ะ โอเคแมตช์แรกจบไวนะผมนะก็คือเขาฆ่าตัวตายนะงั้นเดี๋ยวเราดูแมตช์สองเลยดีกว่า โอเค นะก็เปิดด้วยฟิลนะครับ ตามด้วย ze-amin นะ โอเคจ่ายเลือดก็ draw แล้วก็ทิ้งออกเกอร์แดนลงไปนะครับหลังจากนั้นก็จั่วนะได้มาดามสไปเดอร์นะ แล้วก็ใช้ rising scale นะครับ move หลุมหลังจากนั้นก็ทำการสเปรย์ลงมาแล้วก็เรียกชาลาคุไซ หลังจากนั้นก็ทำการ synchro ครับเรียก Amazing Dragon ออกมาก่อน นะสาเหตุง่ายๆเลยก็คือเพื่อที่จะ ทำการ Exceed ขึ้นเป็นตัวของ Jam Favor นะครับนะ ก่อนจะ Exceed ก็ทำการชุบก่อนจริงๆมันห้าพอดีอะครับนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าเพิ่งลงชาลาคุไซนะผมนะแต่ว่าเมื่อกี้มัน มันไม่ได้ครับคือมันต้อง normal ก่อนนะผมนะ โอเคหลังจากนั้นก็ทำการเรียก Rising Carp นะครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะว่าจะโดน Ash หรือเปล่านะครับ ทำการ sac ทิ้งนะครับแล้วก็ นะลงวากอนแล้วก็ตัวของเดียโนต หลังจากนั้นก็ทำการ synchro นะ synchro เป็นดากอนไดครับ ก็แล้วแต่นะส่วนใหญ่จะ search เอาไอ้นี่ขึ้นมือนะผมนะ อ่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่ากลัวเดียโนจะโดนขัดหลุมนะครับนะก็ ให้เอาตัวของแจมนะครับมา บล็อกไว้ก็ได้เหมือนกันแต่ผมชอบเล่นอย่างนี้นะ โอเคส่วนใหญ่ก็จะจั่ว Snow Rabbit ขึ้นมานะผมนะแล้วก็ลงตัวของมาดามสไปเดอร์นะ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ Exit สามดาว นะขึ้นตัวของ levirtue dragon levirtue dragon ก็ทำการ search Virtual Stream หลังจากนั้นก็นี่ทำการแบ่งแชร์ให้นะผมนะแล้วก็ตัวของ Jam Fever บอกเฮ้ยมีการ์ดทิ้งแล้วเว้ยอ่ะจั่วขึ้นมาแล้วก็ได้คาชาแต่ว่า มันสายไปแล้ว นะถ้าเกิดดูจากบอร์ดนี้นะครับผมนะคุณเห็นไหมครับว่าบอร์ดเนี้ยมันก็จะมี interrupt อยู่ประมาณ เยอะพอสมควรเลยนะอย่างแรกเลยก็คือตัวของ อาชาราคุไซนะครับผมนะกับตัว Synchro แปดดาวครับที่พร้อมจะแปลงร่างเป็น Amazing Dragon ที่จะดีดนะครับผมนะแล้วก็ตัวของ levirtue dragon ตอนนี้ก็คือไม่มีประโยชน์แล้วเป็นแค่ body เปล่าๆที่พร้อมจะให้ใช้ตัวของ Virtual Stream นะครับที่จะทำการระเบิดการ์ดสองใบนะครับผมนะก็เป็น Blackout นั่นเอง นะแล้วก็ใบ P.U.N.K นะผมนะยิงหนึ่งใบนะครับแล้วก็ Imperm นะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะมันไม่ได้แบบจั่วได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ Jam Fever Negate Effect Monster นะผมนะแล้วก็อันนี้การันตี Snow Rabbit เหมือนกันนะรวมๆแล้วก็คือประมาณห้า interrupt นะผมนะห้าถึงหก interrupt ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะผมนะสำหรับตัวของการ์ดที่เป็นแบบ deck rogue อย่างนี้นะครับผม ใช้ได้นะโอเค ฝ่ายตรงข้ามนะครับเซนจูเลียนนะ ใช้เวท field เปิดอย่างนี้อาจจะเป็นใบล่อก็ได้แต่ผมยิงแม่งไปก่อน เขาดีกว่าเขาได้ไพบิล่ามานะครับผมนะอ่าโอเคตัวที่ทิ้งไป Vision Resonator ครับทำการจั่ว Red Zone ขึ้นมา โอเคทำการแปล Crimson Gaia จะทำการ search อีกแล้วเรามี Snow Rabbit นะอันนี้ก็ใบการันตีแน่นอนครับเพราะเราสามารถ search ได้นะครับ โอเคบึ้ม เห็นไหมเรียบร้อย โอเคมี Earthbound ผสมด้วยนะอ่ะ engine เยอะครับนะเราก็ engine เยอะเขาก็มี โอเคหลังจากนั้นก็ไม่มีมอนสเปรย์ได้อ่ะอันนี้ normal ลงมา หลังจากนั้น Red Wax นะครับก็กระโดดมาเพราะว่ามี มอน Resonator ในสนามนะอ่ะผมก็ปล่อยเขาโดดมานะโอเค นะ search King Wider ขึ้นมือนะครับผมนะแต่ไม่รอแล้วครับ ชาลาคุไซครับผมจังหวะนี้ แปลงร่างเป็น Amazing Dragon ครับปิดเกมทันที อ่าเรียบร้อยก่อนหน้านั้นโจนหนึ่งก่อนแล้วก็บล็อกด้วย นะใบหนึ่งก็จะเอานะครับนะ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมือ และฝ่ายตรงข้ามก็ ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ นะเรียบร้อยโอเคนะผมนะก็ตามนั้นนะครับนะ อันนี้ก็คือแบบแรกนะแต่ส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกอะ deck นี้มันคือเป็น deck สไตล์แบบ combo อะเล่นคนแรกก็จะชิวๆหน่อย คือโดยส่วนตัวผมมองว่าคาชาเนี่ยถ้ามันได้ขึ้นมันก็ดีอะครับนะ สี่สิบใบมีโอกาสขึ้นง่ายแต่ว่า ก็ใช่ว่ามันจะขึ้นนะครับเพราะว่ามันใส่อยู่ประมาณห้าใบอะอันนี้คาชาขึ้นนะแต่เป็นเฟนเลอร์นะผมนะแต่ก็มีปัญหาเหมือนกันอ่ารอบนี้มีบาลอนนะครับผมนะ มีบารอนมีทั้งเวอร์เชอร์ด้วยครับ รอบนี้คือบอร์ดสวยครับ บอร์ดแบบแน่นจัดๆนะผมนะ โอเคครับ ลง ze-amin ครับ อันนี้ต้อง normal แน่นอนครับ จ่าย normal เรียบร้อยแล้วครับ ทำการ search ครับ rising scale rising scale ทำการ move auger แล้วก็สเปรย์ลงไป นะหลังจากนั้นก็ทำการสเปรย์ชิราคุไซจาก deck นะครับผมนะ โอเคครับ เรียก Amazing Dragon Amazing Dragon ก็ทำการชุบ นี่ถ้าคือโดนนี่ไม่รู้คือมึงโดนละ แต่ว่า มันทำไงได้ล่ะครับ มันก็ต้องลงเฟนเลอร์ก่อนนะครับนะ โอเคครับ เอ็ก ซี ขึ้น Jam Fever ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว นะไม่ต้องห่วงว่าใครจะขัดนะครับนะ ตัวของ Rising Carp นะสบายสบาย นะกระโดดออกได้เลยจ้า โอเค วากอนกับเดียโนต โอเค นะทำการจั่วเรียกเวทฟิลมานะซิงโกครับผมก็เป็นตัว แปด ดาวนะครับ เหมือนเดิม โอเคจากหกร้อยเดียโนตชุบชาลาคุไซ รอบนี้ที่ทำได้ก็บาลอนนะครับนะที่ทำได้ก็เพราะว่ามี คชาขึ้นมือนั่นแหละ อ่ะโอเค ทีนี้ก็จั่วขึ้นมือนะ โอเคทำการ move นะครับผมนะ แล้วก็ลงมาดามสไปเดอร์ไป โอเคครับ search กับดักมา โอเคหลังจากนั้นก็จั่วอีกรอบมีฟอกกี้จูนนะ อันนี้ดวงดีเลยนะครับผมนะดวงดีเลย เลยมี body เพิ่มนะผมนะ หลังจากนั้นผมขอเอาบาลอนไปวางไว้ข้างบนก่อน นะสาเหตุที่วางไว้ข้างบนก็ชัดเจนนะผมนะ เพราะว่าจะได้มีที่ว่างสำหรับสอง body ที่เป็นสามดาวนะครับนะ แล้วก็ทำการ Exceed นะขึ้น ตัวของ levirtue dragon นะเห็นไหมอันนี้คือ full board ของจริงนะครับ โอเค มาเรียบร้อยครับทำการถ่ายโอนพลังงาน นะแล้วก็ Jam Fever บอกของแปลกปลอมทุย แล้วก็โจหนึ่งนะผมนะ ได้ hand trap อีกสุดยอด โอเค ทีนี้คุณเห็นหรือยังว่ามีอะไรบ้างนะผมนะอ่าเมื่อกี้ตัวของพัง ze-amin นะผมนะ เมื่อตกหลุมก็ buff พลังโจมตีให้กับมอนพังนะผมนะ ก็จะอยู่ถาวรนับจนกว่ามอนจะตายนะ ก็ตัวของ Jam Fever ก็เอาไปก็แล้วกันครับ ตีสามพันสี่จะได้เยอะๆหน่อยนะอ่าคุณเห็นไหมครับ interrupt นี้คือแข็งกว่ารอบที่แล้วก็คือมีบาลอนขึ้นมานะอ่ามีบาลอนเพราะว่าเราโชคดีนะครับผมนะ ก็คือได้ทั้ง Emergency Teleport แล้วก็มีทั้งคาชานะครับที่ได้สเปรย์ลงไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยการันตีบาลอนแน่นอนนะครับอ่า interrupt รอบนี้มีอะไรบ้างครับ นะชาลาคุไซนะผมนะแปลงร่างหนึ่งแล้ว อ่าแล้วก็บาลอนเดเฟอร์นะครับผม แล้วก็แจมเฟเวอร์นะฮะแล้วก็กับดักเวอร์เชอร์สตีม นะแล้วก็ ตัวของอ่าพังนะครับกับดักพังนะซึ่งก็เอาตรงๆแค่ในสนามนี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ก็ ห้า แล้วนะ อันนี้คือโชคดีอาโจได้อิมเปอร์อีกอันหนึ่ง สอง สามอ่ะคือแปด interrupt ครับนะก็ตามนั้นแหละครับนะอันนี้คือ full board แบบ full ของจริงนะครับนะไม่อิงนิยายนะครับ ก็ตามนั้นเลยครับ นะฝ่ายตรงข้ามทำยังไงครับทำอะไรไม่ได้นอกจากสวดมนต์ครับผมนะผมพูดเลย โอเค ฝ่ายตรงข้ามนะ เป็นเหมือนอะไรนะบูอายผสมกับ จอมเวทมนต์ดำหรือเปล่านะ โอเค นะก็ดูจากหลังสลิปก็รู้แล้ว มา ทิ้งไป นะ Triple Tactic ว่ะ เขาเลือกจะ draw การ์ดนะครับผมนะ แต่ก็ไม่สำคัญเรา negate อย่างเดียว ถ้าเขาจั่วได้ Thunderbolt มาเดี๋ยวเราซวยนะครับ <laughs> หรือไม่ก็มีการ์ดเล่นผมไม่เอาเหมือนกันนะเขาจบแล้วครับยอมแพ้เลยครับผมนะ ง่ายๆเลย เห็นไหม แค่เนี้ยฝ่ายตรงข้ามถึงกับยอมนะครับนะตัวแตกไปเลยทีเดียว จบแล้ว เห็นไหมครับแค่นี้เองนะครับผมนะ แล้วเนี่ยคือแบบคร่าวๆนะผมนะสำหรับตัวของ deck Punk นะครับนะผสมกับคาชานะแบบเวอร์ชันสี่สิบใบนะครับผม ถ้าเกิดคุณอยากได้ตลับเพิ่มนะครับ ยังไงก็อย่าลืมใส่ตัวของ Virtual Dragon ด้วยนะครับผมนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น choice ที่แม่งแบบโคตรดีนะครับนะเอาตรงๆนะ เออ จริงๆจริงๆน่าใส่นะ เอาตรงๆ คือแบบ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีบางครั้งก็จะมีแบบเศษเหลือครับในพวกตัวสามดาวอะเนาะเราก็แบบไม่รู้จะไปขึ้นอะไรใช่ไหมถ้าเกิดจะเกิดจะขึ้นกอบบินมันก็ต้องใส่ engine ของมันเต็ม deck นะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าขึ้น levirtue dragon เนี่ยก็แหมเรียกผิดอีกแล้ว levirtue dragon เนี่ย เราก็แค่ search Virtual Steam ขึ้นมา แล้วก็จะได้กับดัก Blackout หนึ่งใบนะครับผมนะเออแบบการันตีแน่นอนนะครับผม อืม ก็ตามนี้นะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
เปล่า